พยากรณ์ฝนตั้งแต่วันที่ 6 ไปจนถึง 13 สิงหาคม 2565 ขอบคุณข้อมูลจากโมเดลของ ECMWF นะคะ ไปอัปเดตฟ้าฝนกันเลยว่าช่วงนี้ฝนจะเป็นอย่างไร สำหรับช่วงนี้ค่ะตลอดทั้งสัปดาห์ทั่วไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง แต่ยังพอมีแดดออกในตอนเช้าบ้างนะคะ ในช่วงวันที่ 6 สิงหาคม 65 มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย จะมีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงประกอบกับร่องมรสุมพัดผ่านภาคเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน และในช่วงวันที่ 7 สิงหาคม 65 ไปจนถึง 12 สิงหาคม 65 ยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวบริเวณทะเลจีนใต้คาดว่าจะแรงขึ้นเป็นพายุได้ แต่ทิศทางยังคงต้องติดตามกันต่อค่ะ เพราะยังมีการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมีอัปเดตข้อมูลข่าวสารมากิจรีมารายงานให้ทราบ จึงจะส่งผลทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกต่อเนื่องมากขึ้นค่ะ โดยมีฝนตกหนักและลมกระโชกแรงบางแห่งบางพื้นที่ในช่วง 7-9 สิงหาคม 65 โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือภาคอีสานตอนบนภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้คลื่นลมจะมีกำลังแรง และจะต้องเฝ้าระวังเรื่องฝนตกหนักฝนสะสมฝนฟ้าคะนองระวังฟ้าผ่าน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากตลอดช่วงชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและติดตามพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดนะคะหากมีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติมอย่างไรรวมทั้งมีเรดาร์แจ้งออกมากิจจะรีบรายงานให้พี่ๆน้องๆทุกท่านทราบคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย